14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันเคยให้เธอ ครับในตอนนี้คุณเป็นพนักงานที่กินเงินเดือนประจำอยู่ครับ แต่คุณก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และนี่ก็คือ 14 วิชาวันวาเลนไทน์ที่จะทำให้คุณมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ 1. ปรึกษาถูกคน คนที่คุณไปปรึกษาเขาทำได้แล้วหรือยัง ถ้าเขายังทำไม่ได้แสดงว่าเขายังไม่เห็นความเป็นไปได้ของสิ่งนั้น คนส่วนใหญ่มักปรึกษาคนที่ใกล้ตัวมากกว่าคนที่มีประสบการณ์ พูดง่ายๆก็คือว่าปรึกษาคนที่ใกล้ไม่ปรึกษาคนที่ใช่ ถ้าปรึกษาผิดคนก็คือจุดเริ่มต้นที่ผิดของ mindset ถ้าปรึกษาคนที่ไม่ใช่ก็อาจเผยแพร่ความคิดของ loser mindset คือคุณทำไม่ได้หรอก ดังนั้นจงปรึกษาให้ถูกคน 2. ไม่สนวันหยุด ลืมเรื่องวันหยุดไปซะอย่างน้อย 5 ปี การทำงานมี 2 อย่าง งานเลี้ยงชีวิตกับงานสร้างชีวิต วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์คุณทำงานเลี้ยงชีวิต ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์คุณทำงานสร้างชีวิต ถ้าทำงานเลี้ยงชีวิตอย่างเดียว วันจันทร์เศร้าวันศุกร์เฮ อย่างนี้จะไปไม่รอด เพราะมีแต่ดีไซน์ แต่ไม่มี ambition การที่มี ambition ก็คือทำงานไม่มีวันหยุด ความสำเร็จในชีวิตต้องแลกเสมอ และวันหยุดของคุณคือวันไหนครับ คุณหยุดในวันที่คุณสำเร็จแล้ว 3. จุดเริ่มตอบใช่ Say yes to all ตอบตกลงกับทุกคน เพราะมันคือโอกาส opportunity ช่วงแรกคุณยังจับทางไม่ถูก ต้องเปิดหูให้กว้าง เปิดตาให้กว้าง ฟังทุกวันแล้วก็ลงมือทำ อย่ารอให้พร้อม 4. ไม่เริ่มจากทุน อย่าเริ่มต้นจากการหาต้นทุน ให้เริ่มต้นจากการหากำไรในการเริ่มทุกครั้ง อย่าเริ่มว่าจะเอาต้นทุนจากไหน ให้เริ่มว่าเอาอะไรมาขาย โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุน ตั้งเงินเดือนตัวเอง อย่าละเลยตัวเอง ลดต้นทุนให้มากที่สุด จงใช้เครื่องมือฟรีให้เป็น เครื่องมือเหล่านั้นมีประโยชน์อย่างไร ถ้าคุณขายไม่ได้ นั่นก็คือต้นทุน0 บาท ไม่ใช่ขายไม่ได้แล้วเกิดต้นทุน 5. คุณหูตาไว เพราะทุกที่มีเงินเสมอ ที่ไหนมีมนุษย์ที่นั่นมีเงิน ที่ TikTok มีมนุษย์ ที่ TikTok มีเงิน คุณมีบัญชี TikTok แล้วหรือยัง และอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปบ้างแล้วหรือยัง 6. ให้แก้ปัญหา เมื่อเจอปัญหาต้องคิดหาทางแก้ ปกติมนุษย์เงินเดือนถูกฝึกมาให้ทำตามคำสั่ง คุณต้องปรับความคิดใหม่ว่าอะไรที่หาเงินได้ทำหมด ตรงไหนมีปัญหา ตรงนั้นมีคนพร้อมจ่ายเงิน 7. มาทุกแพลตฟอร์ม คุณไปทุกที่ที่มีเงิน ทุกโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook TikTok YouTube Twitter Instagram ธุรกิจคือการหาเลเวอเรจหรือเครื่องทุ่นแรง โรเบิร์ต คิโยซากิบอกว่า คุณจะรวยได้เมื่อใช้ Other people's money เงินของคนอื่น Other people's time เวลาของคนอื่น 8. ยอมซื้อความรู้ ไม่ใช้รายได้กับอย่างอื่นเลย นอกจากหาความรู้ การรู้มากกว่าคือก้าวกระโดด ความรู้และประสบการณ์มาจาก 1. ใช้เวลา 2. ใช้แรง 3. ใช้เงิน อยู่อย่างประหยัดเพื่อเอาเงินไปซื้อความรู้ เพื่อประหยัดเวลา เวลากับแรงหาใหม่ไม่ได้ แต่เงินหาใหม่ได้ 9. ดูน่าเชื่อถือ รักษาทรัสต์กับลูกค้า การตลาดทำให้ลูกค้าซื้อครั้งแรก แต่ทรัสต์ทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำ 10. คืออาจไม่ใช่ ทุกคนที่เข้ามาอาจมาร่วมธุรกิจกับคุณ แต่ไม่ใช่ partner ที่ดีกับคุณ เขาอาจทรยศคุณก็ได้ ดังนั้นอย่าไว้ใจคนมากเกินไป 11 การขายเบิกทาง จงเริ่มต้นด้วยการขาย การขายเป็นตั๋วใบแรกของนักธุรกิจทุกคน ธุรกิจไหนขายไม่เก่ง จบ คุณต้องมีความสามารถขายได้ปิดการขายเป็น ที่มาของรายได้มี2แบบ Time Based งานที่รายได้ตามเวลา Result Based งานที่รายได้ตามผลลัพธ์ ธุรกิจเป็นงานที่รายได้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ งานขายคือมินิสเกลของธุรกิจ ธุรกิจมีความกดดันเสมอ คนจนจ่ายเงินให้กับคนอื่นก่อน คนรวยจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อน 12 มองอย่างทำได้ ให้มองหาเหตุผลว่าทำไมเราจึงทำได้ ไม่ใช่ทำไมเราจึงทำไม่ได้ คนสำเร็จมองหาสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่หาเหตุผลมาบล็อกตัวเองว่าทำไม่ได้ 13 อย่าใช้เบ็ดเตล็ด สินค้าฟุ่มเฟือยหรือประเภทลักชัวรี่ที่ซื้อเพราะอยากให้คนอื่นมอง ควรซื้อหลังสุด เอาเงินไปลงทุนกับความรู้ก่อน ฉันยังไม่ต้องเที่ยวตอนนี้ คุณทำสิ่งเหล่านี้เพื่อคนที่คุณรัก 14 ความสำเร็จไม่รอ ตัวเราเองรอความสำเร็จได้ แต่มีบางคนที่รอไม่ได้ คนที่คุณรักอาจจะรอความสำเร็จของคุณไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องรีบสำเร็จ คุณตั้งใจได้ไหมว่า คุณจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายของครอบครัว คุณเป็นคนรวยรุ่นแรกของครอบครัว คุณจะประหยัดทุกอย่างเพื่อเอาเงินมาลงทุนกับความรู้ เพื่ออัปเกรดตัวเองให้ต่อยอดชีวิตได้ เอาวันวาเลนไทน์มาสัญญากับคนที่คุณรักว่า ต่อไปนี้ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิม วันนี้ของปีหน้า เป็นวันที่ฉันมีความสำเร็จเพิ่มขึ้น โชคดีมีชัยขอให้ไปดี ทุกวินาทีเธอปริศนา คู่ใหม่ของเธอมีหน้ามีตา หนึ่งปีผ่านมาแสนทรมาน